สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งศูนย์เก้าสี่ ถึงแม้ว่าระดับสูงของลัทธิบูชาไฟจะพอรู้กันมาบ้าง ว่าธิดาเทพนั้นมีฐานะไม่ธรรมดาในใจเจ้าลัทธิ แต่พวกมันไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าเจ้าลัทธิของพวกมันถึงขั้นจะลงไปล่าตัวบุรุษที่ทำให้ธิดาเทพมีมลทินด้วยตัวเอง ท่านเจ้าลัทธิ ตอนนี้เองเจ้าหอคุมกฎเหลิงอิงพลันกล่าวเตือนออกมาว่าตอนนี้ค่ายกลเคลื่อนย้ายข้ามข้ามภูมิคามูทั้งหมดในภูมิภาคเบื้องบนใช้การไม่ได้เลยมันมิอาจเคลื่อนย้ายผู้ใดไปยังภูมิภาคเบื้องล่างได้อีกต่อไป ถึงแม้ถังซวนจะเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟทว่าด้วยความที่มันปิดด่านบ่มเพาะมาหลายปีเช่นนั้นมันจึงไม่ได้รู้เรื่องราวความเป็นไปอะไรในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าภูมิภาคเบื้องบนตลอดเวลาที่ผ่านมา หืมค่ายกลเคลื่อนย้ายข้ามภูมิภาคใช้การมิได้ไม่อาจเคลื่อนย้ายผู้คนไปยังภูมิภาคเบื้องล่างได้อีกงั้นหรือ ได้ยินวาจาก็เล่าเตือนของเหลิงอิงคิ้วถังซวนย่นยู่เป็นปมถามออกเสียงเข้มเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นเหลิงอิงก็เล่าเรื่องราวที่แพร่กระจายไปทั่วภูมิภาคเบื้องบนช่วงนี้ให้ถังซวนฟัง ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ปีศาจจากแดนเนรเทศที่รุกรานเข้ามาในภูมิภาคเบื้องล่าง จึงเป็นเหตุทำให้ค่ายกลเคลื่อนย้ายข้ามภูมิภาคไม่อาจใช้การได้ชั่วขณะ เช่นนั้นอาจกล่าวได้ว่ามีโอกาสสูงที่เผ่าพันธุ์ปีศาจจากแดนเนรเทศจะทำลายม่านพลังผนึกจนส่งผลให้ค่ายกลเคลื่อนย้ายข้ามภูมิภาคพลอยเสียหายไปด้วย กระทั่งอาจจะบุกรุกเข้ามาในภูมิภาคเบื้องล่างอีกครั้งแล้ว หลังได้ฟังเรื่องราวว่าจากปากเหลิงอิงสีหน้าถังซวนแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจริงจังทันที หลังจากนั้นมันก็หันไปมองกล่าวกับรองเจ้าลัทธิทั้งสองแม้ความเป็นไปได้ที่เผ่าพันธุ์ปีศาจจะบุกรุกเข้ามาแล้วอาจยังไม่เต็มสิบส่วนแต่อย่างไรก็ยังมีความเป็นไปได้ไม่น้อย พวกเราได้ส่งผู้อาวุโสกับเหล่าศิษย์ออกไปรวบรวมทรัพยากรเตรียมทำสงครามทั้งรับสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วหรือไม่ เรียนท่านเจ้าลัทธิ พวกเราได้กว้านซื้อทรัพยากรทั้งหลายมากักตุนไว้ไม่น้อย ถึงแม้ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจจะจัดทัพบุกขึ้นมายังภูมิภาคเบื้องบนจริง แต่ลัทธิบูชาไฟของพวกเราก็ได้วางมาตราการรับมือทั้งตอบโต้เรียบร้อยเรื่องเสบียงและทรัพยากรอันใดมิมีปัญหา รองเจ้าลัทธิคนหนึ่งกล่าวออกเสียงดังฟังชัด รองเจ้าลัทธิอีกคนพยักหน้าเห็นด้วย ดีมาก ถังซวนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจจากนั้นค่อยหันไปมองกล่าวกับเหลิงอิงเจ้าหอเหลิงท่านพาข้าไปหานางหนูหรูเยี่ยนเถอะ หลังได้พบนางแล้วท่านค่อยพาข้าไปถาประเดิดที่หายตัวไปจากลัทธิบูชาไฟเรานานปีทั้งไปชมดูบุตรีที่นางมีกับบุรุษหน้าตายนั่นด้วย สีหน้าที่เคร่งขรึมยามกล่ำเรื่องความเป็นไปในภูมิภาคเบื้องล่างที่อาจจะเกิดขึ้นจากเผ่าพันธุ์ปีศาจพอกลับมาเรื่องธิดาเทพนอกจากความโกรธที่เผยออกลึกลงไปในแววตาของถังซวนยังฉายความกลัวที่ออกมาจากก้นบึ้งของวิญญาณ มันไม่อาจจินตนาการได้เลย หากท่านผู้นั้นล่วงรู้ว่าธิดาเทพได้ตกลงใจกับบุรุษคนอื่นกระทั่งคลอดบุตรีออกมาแล้วแบบนี้จะบังเกิดความพิโรธถึงขั้นไหน ความน่าพรั่นพรึงของท่านผู้นั้นถังซวนได้แลเห็นมาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน จวบจนถึงทุกวันนี้ยังคงสถานในใจไม่วางวาย ทราบแล้วท่านเจ้า เลิงอิงตอบคำด้วยเคารพค่อยนำทางไป ท่านผู้พิทักษ์ชิงหัวหากนางหนูหรูเยี่ยนยินดีให้ความร่วมมือบอกข้อมูลเรื่องชายคนนั้นออกมา ข้าเองที่เห็นนางมาแต่เล็กแต่น้อยเช่นกันย่อมไม่คิดถือสาความความผิดพลาดใดๆที่นางกระทำไปเพื่อปกป้องธิดาเทพแต่ทว่าหากนางดื้อรั้นไม่ยอมกล่าวบอกเรื่องราวออกมาข้าก็ทำได้แค่ต้องลงโทษนางตามกฎของลัทธิบูชาไฟเพื่อมิให้เป็นที่ครหา ก่อนจากไปถังซวนพลันหันไปมองกล่าวกับชิงหัวทิ้งท้ายค่อยเหินร่างตามเหลิงอิงไปทันที ชิงหัวได้แต่ยิ้มเจือนๆหลังได้ยินคำถังซวน ศิษย์ของมันเป็นคนอย่างไรไหนเลยมันจะไม่รู้กระทั่งยังรู้ดีกว่าใครเกรงว่าหากไม่ได้รับคำยินยอมจากน้องสาวนางไม่มีวันทรยศน้องสาวแน่ๆศิษย์พี่ชิงหัวท่านก็ตามใจศิษย์ท่านเกินไปแล้ว งอวินได้แต่ระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน ถึงแม้ว่านางจะแลดูเยาว์วัยแต่อายุที่แท้จริงของนางไม่ได้น้อยไปกว่าชิงหัวแม้แต่นิดเดียวเพราะนางเองก็เป็นคนรุ่นเดียวกันกับชิงหัว เรื่องที่วันนี้เจ้าลัทธิบูชาไฟได้ออกจากการปิดด่านและสามารถทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนได้สำเร็จก็แพร่กระจายไปทั่วลัทธิบูชาไฟกระทั่งยังแพร่ไปทั่วภูมิภาคตะวันตกในเวลาไม่ถึงครึ่งวันทุกผู้คนในภาคตะวันตกล้วนไม่มีใครไม่ทราบ สวรรค์ ใต้เท้าเจ้าลัทธิบูชาไฟทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนเปลี่ยนสู่เซียนอมตะแล้วงั้นหรือ ประเสริฐ หลังจากที่ผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนก่อนของลัทธิบูชาไฟสามารถข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์กระทั่งขึ้นสู่แดนสวรรค์ได้สำเร็จ ในที่สุดลัทธิบูชาไฟก็ปรากฏเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนเสียที ท่านเจ้าลัทธิบูชาไฟบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนแล้วเช่นนี้ก็กล่าวได้ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าของพวกเราได้มีผู้ยิ่งใหญ่เหนือใต้หล้าคนที่สี่แล้วสินะ ในภาคตะวันตกนั้นลัทธิบูชาไฟเป็นดั่งศาสนาและจุดศูนย์รวมความศรัทธาของผู้คนการได้รับรู้ข่าวเรื่องราวของเจ้าลัทธิบูชาไฟอย่างถังซวนว่าทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนแล้วย่อมนำความตื่นเต้นยินดีมาสู่ผู้คนทั้งภาคแต่ละคนยังคึกคักปานถูกฉีดเลือดไก่ และข่าวเรื่องราวนี้หลังเวลาผ่านไปไม่นานก็แพร่กระจายออกไปนอกภาคตะวันตกล่วงรู้ไปถึงภาคอื่นๆในภูมิภาคเบื้องบนด้วยความรวดเร็วดั่งไฟป่า ทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าปั่นป่วนขึ้นมาอีกครั้ง ลัทธิบูชาไฟได้อุบัติตัวตนผู้ยิ่งใหญ่เหนือใต้หล้าขึ้นมาแล้ว นี่เป็นข่าวใหญ่ที่สถานสะเทือนไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าภูมิภาคเบื้องบน ต้องทราบด้วยว่า ก่อนหน้านี้ในบรรดาสามลัทธิอันเป็นมหาอำนาจยักษ์ใหญ่มีเพียงลัทธิอารามทมิฬกับลัทธิชะตาฟ้าเท่านั้นที่มีผู้ยิ่งใหญ่เหนือใต้หล้าส่วนผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของลัทธิบูชาไฟนั้นเป็นแค่เซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนเท่านั้นและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของลัทธิบูชาไฟคนนั้นก็คือถังซวน อีกทั้งถังซวนยังไม่ใช่เซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนที่แข็งแกร่งที่สุดในลัทธิบูชาไฟเท่านั้น ทั่วทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้ถังซวนที่มีด่านพลังฝึกปรือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์แปดเปลี่ยนสามารถรั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของรายนามยอดเซียนได้ย่อมบ่งบอกให้ทุกผู้คนรับทราบว่ามันคือตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้ขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยน ในอดีตเคยเกิดเรื่องราวทำนองที่ว่าตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนของลัทธิอารามทมิฬกับลัทธิชะตาฟ้าตั้งใจผนึกกำลังกันสังหารถังซวนเจ้าลัทธิบูชาไฟด้วยชนชั้นผู้นำของทั้งสองลัทธิคิดอยากหั่นแบ่งทรัพยากรทั้งหมดของลัทธิบูชาไฟออกเป็นสองส่วนและอ้างตัวเป็นสองมหาอำนาจในแดนดิน ทว่าเรื่องราวกลับไม่เป็นไปดั่งที่คาดด้วยถังซวนเจ้าลัทธิบูชาไฟสามารถหลบหนีการผนึกกำลังสังหารของทั้งคู่ได้ สาเหตุเป็นเพราะถังซวนได้แตกฉานเวทพลังท่าร่างหนึ่งซึ่งมีพลังอำนาจเหนือล้ำยิ่งกว่าเวทพลังท่าร่างเสริมเคลื่อนไหวใดๆในแดนดินยามใช้ออกกระทั่งตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนทั้งสองที่กลุ่มรุมยังมิอาจจับได้ไล่ทัน และในวันนั้นขณะที่ถังซวนหลบหนีจากการไล่ล่าสังหารของเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนทั้งสองมาได้ถังซวนก็ไม่ลืมที่จะข่มขู่พวกกมันเอาไว้ว่า ถ้าหากพวกมันไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งกล้าที่จะลงมือเล่นงานลัทธิบูชาไฟล่ะก็ มันจะอาศัยเวทพลังเสริมท่าร่างนี้อาละวาดเข่นฆ่าผู้คนในลัทธิทั้งสองให้สิ้น ด้วยพลังฝีมือของถังซวนผนวกกับเวทพลังเสริมท่าร่างอันลึกล้ำสุดอย่างนั้นทำให้สุดยอดฝีมือชนชั้นผู้นำของทั้งสองลัทธิถึงกับจนปัญญาด้วยพวกมันรู้ดีว่ากระทั่งสองคนยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเช่นนั้นหากแยกกันไม่แคล้วถังซวนต้องก่อการได้ตามอำเภอใจอย่างที่พวกมันไม่มีปัญญาหยุดยั้งเป็นแน่ และเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าถ้าหากถังซวนสิ้นไร้ไม้ตอกคิดเป็นดั่งมัจฉาตายตาข่ายขาดขึ้นมาทั้งสอง ลัทธิไม่พ้นประสบกับความสูญเสียอันใหญ่หลวง มัจฉาตายตาข่ายขาดสู้ให้ตกตายไปตามๆกัน เพราะถึงแม้สุดยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนทั้งสองจะไร้กาจทว่าก็ไม่มีปัญญาปกป้องทุกคนในลัทธิให้ปลอดภัยได้ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ลัทธิบูชาไฟจึงสามารถยืนหยัดและคานอำนาจกับอีกสองลัทธิได้อย่างไม่ยิ่งหย่อน อาจกล่าวได้ว่า เหตุผลเดียวที่ลัทธิบูชาไฟยังยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ทั้งหมดเป็นเพราะเวทพลังลี้ลับยากอย่างและพลังฝีมือส่วนตัวของเจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวนทั้งสิ้น ถังซวนมันทะลวงผ่านแล้ว ให้ตายเถอะมันกลับทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนได้แล้วจริงๆตอนด่านพลังมันเป็นเพียงเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยน มันก็ไม่กลัวใต้เท้ามหาปุโรหิตของลัทธิชะตาฟ้าเราเพราะเวทพลังเสริมท่าร่างนั่น ตอนนี้มันทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนได้แล้วข้าเกรงว่าด้วยเวทพลังเสริมท่าร่างนั่นมันจะกลายเป็นศัตรูอันร้ายกาจตึงมือใต้เท้ามหาปุโรหิตของพวกเรา มารดามันเถอะไม่รู้ถังซวนนั่นมันไปค้นพบเวทพลังผีสางนั่นมาแต่ที่ใดเวทพลังเสริมท่าร่างนั่นช่างมีอานุภาพและสภพจบแดนนัก มิใช่อันใดที่เวทพลังเสริมท่าร่างขั้นสูงใดๆในแดนดินจะเทียบมันได้เลย มิผิดหากจะมีเวทพลังอันใดที่อยู่เหนือขอบเขตพลังระดับสูงในโลกใบนี้จริง ย่อมเป็นเวทพลังเสริมท่าร่างที่ถังซวนนั่นมันเชี่ยวชาญ โชคดีนักที่ถังซวนมันไม่ถ่ายทอดเวทเสริมท่าร่างนั่นให้ผู้ใดในลัทธิบูชาไฟหาไม่แล้วไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ลัทธิบูชาไฟจะสำเร็จเวทพลังนั่นเยอะคนอาศัยแค่ สามถึงสี่ คน ก็มากพอให้ทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าไม่ต่างไก่บินสุนัขกระโดด ไก่บินสุนัขกระโดด ไก่เตลิดสุนัขวิ่งพล่านก็คือสร้างความตกใจจนไก่บินหมากระโดดโหยงโยง เมื่อข่าวเรื่องราวการทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนของเจ้าลัทธิบูชาไฟอย่างถังซวนแพร่มาถึงลัทธิอารามทมิฬและลัทธิชะตาฟ้าสองลัทธิอันเป็นมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ก็ทำให้เหล่าอาวุโสไม่เว้นศิษย์สาวกของทั้งสองลัทธิตื่นตระหนกนัก หลายคนอดไม่ได้ที่จะวิตกกังวล ถังซวนใช่คิดสสางบัญชีเก่าและมาหาเรื่องพวกมันลัทธิอารามทมิฬและลัทธิชะตาฟ้าหรือไม่ ก่อนหน้านี้ที่ถังซวนไม่มาหาเรื่องเอาความอะไรจากทั้งสองลัทธิเพียงเพราะแม้เวทพลังเสริมท่าร่างของถังซวนจะไร้กาจจนไม่มีใครจับได้ไล่ทันหากแต่อาศัยพลังฝีมือส่วนตัวของถังซวนก็ไม่สูงพอจะคุกคามทำร้ายสุดยอดฝีมือของทั้งสองลัทธิได้ ทว่าตอนนี้เรื่องราวกลับแปรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะถังซวนหาใช่ผู้ที่เป็นเพียงเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนอีกต่อไปแต่มันเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนผู้ยิ่งใหญ่เหนือใต้หล้าอีกคนหนึ่ง และทั่วทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเกรงว่าคงไม่มีผู้ใดล่วงรู้ต้นกำเนิด เวทพลังเสริมท่าร่างที่ถังซวนตกฉานจนใช้ออกได้อย่างเชี่ยวชาญอีกแล้ว มีเพียงถังซวนคนเดียวเท่านั้นที่ล่วงรู้ เวทพลังเสริมท่าร่างที่มันแตกฉานจนใช้ออกได้อย่างช่ำชองนั้นหาใช่เวทพลังที่ดำรงอยู่ในระนาบโลกียะไม่หากแต่เป็นเวทพลังที่ดำรงอยู่ในระนาบที่อยู่เหนือระนาบโลกียะ และเวทพลังนี้ก็เป็นท่านผู้นั้นยอดฝีมือลึกลับที่อยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นที่ลัทธิบูชาไฟเมื่อหลายสิบปีก่อน ในตอนนั้นยอดฝีมือลึกลับได้สั่งให้มันกระทำบางสิ่งก่อนที่จะมอบเวทพลังเสริมท่าร่างนี้ให้เป็นการตบรางวัลและยังเป็นแค่รางวัลเบื้องต้นเท่านั้นหากมันกระทำเรื่องที่สั่งไว้สำเร็จมันจะได้มากกว่านี้ ต่อมาภายหลังด้วยอาศัยเวทพลังเสริมท่าร่างนี้ทำให้ถังซวนได้กลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้ที่ยังไม่บรรลุถึงเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าและมันยังสามารถขจัดพยันตรายที่จะกล้ำกลายมาถึงลัทธิบูชาไฟจากน้ำมือของเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนของอีกสองลัทธิได้สำเร็จ กลายเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดที่คอยค้ำจุนลัทธิบูชาไฟ และทั้งหมดนี้คือความลับที่อยู่ในใจของถังซวนที่มันไม่คิดจะแพร่งพรายออกมา กาลเวลาผันผ่านไปฉับไวดั่งม้าขาวโจนทะยาน อันกาลเวลานี้กล่าวไปก็เหมือนกับเม็ดทรายที่มีอาจก่อกลุ่มมักหลุดร่วงผ่านช่องว่างระหว่างนิ้วไปอย่างเงียบงัน บนชั้นสี่ของเจดีย์หลิงเจ็ดสมบัติต้วนหลิงเทียนที่ไม่ทราบว่าใช้เวลาบ่มเพาะไปเนิ่นนานเท่าไหร่แล้วหากแต่คนยังตั้งหน้าตั้งตาบ่มเพาะพลังไม่รู้นาย บ่มเพาะจนพบเจอจุดรอคอยทะลวงผ่านมารดามัน ต่อหน้าผู้ที่มีพรสวรรค์กวิญญาสีมวสิงทั้งมีความช่วยเหลือจากชั้นสี่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติ จุดรอคอยยังนับเป็นอะไรได้ ด่านพลังเซียนสวรรค์สองเปลี่ยน ทะลวง ด่านพลังเซียนสวรรค์สามเปลี่ยน ยังทะลวงผ่านมาถึง ด่านพลังเซียนสวรรค์สี่เปลี่ยน ยากหน่อยทว่ายังทะลวงผ่านมาได้ ด่านพลังเซียนสวรรค์ห้าเปลี่ยน ยากเย็นนักแต่แล้วจะอย่างไรที่สุดก็ยังทะลวงผ่านมาถึง ขอบเขตพลังเซียนสวรรค์หกเปลี่ยน ทะลวง ไม่ทราบว่าผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดหากแต่ต้วนหลิงเทียนที่นั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศบนชั้นสี่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ด สมบัติอยู่ๆก็เบิกตาโพลงขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นคลื่นพลังมหาศาลขุมหนึ่งพลันปะทุระเบิดออกจากกลางต้วนหลิงเทียนอย่างแรงก่อเกิดเป็นมรสุมพลังอันเกรี้ยวกราดกวาดซัดไปทั่วชั้นสี่เจดีย์หลิงหลงเจ็ด สมบัติ พร้อมๆกันกับที่พลังอำนาจมหาศาลปะทุระเบิดออกมาจากร่างต้วนหลิงเทียนนั้นสองตาที่เปิดออกก็ฉายแสงปานตะวันร้อนสองดวงทั้งสว่างไสวทั้งเจิดจ้านัก ยังดีที่ตอนนี้ไม่มีใครมองสบตาต้วนหลิงเทียน หาไม่แล้วเก้าในสิบไม่พ้นได้ตาบอดกันบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า หลังสองตาเปล่งแสงสว่างจ้ามวลพลังเพียงประตูออกอีกไม่กี่ระลอกสุดท้ายมวลพลังทั้งหมดก็คล้ายจะวุบหายเข้าร่างต้วนหลิงเทียนก่อให้เกิดการกระเพื่อมของอากาศอีกครั้งยังผลให้เกิดหมอกควันตลบบางๆและทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะหนึ่งก็สนั่นลั่นก้องไปทั่วชั้นสี่เจดีย์หลิงหลงเจ็ด สมบัติ ตอนนี้คล้ายความอึดอัดทั้งกับข้องระคนหดหูใจที่สะสมไว้นานปีจะถูกระบายออกมาหมดสิ้น ทั้งหมดเป็นเพราะด่านพลังที่เพิ่งบรรลุถึง เซียนสวรรค์หกเปลี่ยน เปลี่ยนที่หกของขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หกเปลี่ยนนั้นเรียกว่าเปลี่ยนจิตวิญญาณสวรรค์ ยามเมื่อผู้ฝึกตนบ่มเพาะพลังมาถึงขอบเขตนี้จิตวิญญาณจะทะลวงถึงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์อันกั้นแบ่งระหว่างมนุษย์และธรรมชาติและจิตวิญญาณมนุษย์จะแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดินซึ่งสิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับขอบเขตต่อไปเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยน นอกจากที่ร่างจะไร้ซึ่งการแก่เฒ่าและไม่มีอายุขัยอีกต่อไปแล้วสาเหตุหลักที่ทำให้ขอบเขตเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนมีอายุขัยตราบชั่วฟ้าดินสลายก็เป็นเพราะจิตวิญญาณได้เข้าสู่สภาวะหนึ่งเดียวกับฟ้าดินไปแล้วเมื่อบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หกเปลี่ยนนั่นเอง ตอนด่านพลังข้าอยู่ในขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ห้าเปลี่ยนหากใช้กระบี่นิวสวรรค์ด้วยพลังทั้งหมดก็สมควรฉีกเปิดกำแพงมิติที่กั้นระหว่างระนาบเทียมแห่งนี้กับภูมิภาคเบื้องบนได้ ตอนนี้เมื่อด่านพลังข้าบรรลุถึงเซียนสวรรค์หกเปลี่ยน หากก็ไม่ผิดต่อให้ไม่ใช้กระบี่นิวสวรรค์ข้าก็น่าจะฉีกเปิดกำแพงมิติที่นี่ได้แล้ว คิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็ลุกขึ้นมายืนกลางอากาศก่อนที่จะโรยตัวลงไปยืนบนพื้นชั้นสี่เจดีย์หลิงหลงเจ็ด สมบัติ ไม่รู้ครั้งนี้ปิดด่านไปนานแค่ไหนกันแน่ เมื่อฉุกคิดถึงเรื่องนี้ในใจ ต้วนหลิงเทียนก็เดินลงจากชั้นสี่ไปหาผู้เฒ่าหัวที่ชั้นหนึ่ง ทันที ไม่เลวเจ้าทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หกเปลี่ยนสำเร็จแล้วจริงๆเปลี่ยนจิตวิญญาณสวรรค์ของขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หกเปลี่ยนที่เจ้าบรรลุนับว่าทำให้จิตวิญญาณของเจ้ามาถึงจุดคนฟ้าหนึ่งเดียว ตอนนี้หากเจ้าใช้เวทวิญญาณจู่โจมนั่นเกรงว่าผู้ที่อยู่ใต้ขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนคงมิอาจทานรับไหวสืบไป นี่เป็นวาจาประโยคแรกที่ผู้เฒ่าหัวกล่าวออกหลังได้เห็นต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง เวทวิญญาณจู่โจมที่ผู้เฒ่าหัวว่าก็คือพลังพิเศษของเนตรแร้งมันตาเดียวที่ต้วนหลิงเทียนหลอมรวมเข้ากับตาซ้ายของเขาจนเรียกว่าม่านตาพิสดารนั่นเองเป็นการจ่ายพลังวิญญาณลงสู่ม่านตาพิสดารก่อนที่มันจะควบแน่นพลังวิญญาณเป็นรูปลักษณ์มังกรเทพยดาตัวเล็กแล้วยิงออกไป วิธีการลงมือรูปแบบนี้ในอดีตต้วนหลิงเทียนมักใช้มันเพื่อขัดจังหวะทั้งรบกวนศัตรูเท่านั้น ทว่าตอนนี้มาได้ฟังวาจาของผู้เฒ่าหัวเขาก็ตระหนักได้ทันที ว่าหลังพลังฝึกปรือของเขาบรรลุถึงเซียนสวรรค์หกเปลี่ยนจิตวิญญาณของเขาก็ยกระดับพัฒนาขึ้นมาครั้งยิ่งใหญ่ การใช้ม่านตาพิสดารออกด้วยเวทพลังดั่งพรสวรรค์วิชาแต่กำเนิดจากม่านตาพิสดารนั่นตอนนี้สมควรบังเกิดผลเลิศล้ำ ผู้เฒ่าหัวครั้งนี้ข้าปิดด่านไปนานแค่ไหนหรือ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนย่อมสนใจเรื่องนี้มากที่สุด เขาอยากรู้ว่าเขาใช้เวลาปิดด่านไปนานแค่ไหนกันแน่แล้วไม่รู้ว่าป่านนี้เจ้าลัทธิบูชาไฟนั่นจะออกจากการปิดด่านมาแล้วหรือยัง หากเจ้าลัทธิบูชาไฟออกจากการปิดด่านมาแล้วไม่พ้นเคอเอ๋อแม่ลูกต้องตกอยู่ในอันตรายแน่นอน และนั่นไม่ใช่อะไรที่เขาอยากจะเห็น สามปี ได้ยินเสียงถามไถ่ด้วยความกระตือรือร้นของต้วนหลิงเทียนผู้เฒ่าหัวก็ตอบกลับไปทันที สามปี ได้ยินคำตอบของผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนก็ชักหน้าเคร่งทันทีสามปีเชียวหรือ ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ชัดว่าสามปีที่ผู้เฒ่าหัวกล่าวหมายถึงสามปีในโลกภายนอก สามปีภายในชั้นสี่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติย่อมหมายความว่าด้านนอกผ่านไปทั้งสิ้นสามสิบปี ผ่านไปถึงสามปีแล้วไม่รู้ป่านนี้เจ้าลัทธิบูชาไฟออกจากการปิดด่านหรือยัง คิดถึงจุดนี้สีหน้าต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งเคร่งเครียดขึ้นไปอีก ข้าหวังว่ามันจะยังไม่ออกจากการปิดด่านเพราะจะอย่างไรด่านพลังมันก็สูงระดับนั้นแล้วการปิดด่านบ่มเพาะครั้งหนึ่งจะกินเวลายาวนานหลายปีกระทั่งหลายสิบปีก็ไม่ถือว่าแปลกอะไร แม้จะคิดในแง่ดีแต่ใจต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะกระวนกระวายอยู่บ้าง ตอนนี้เขาอยากรีบเดินทางกลับลัทธิบูชาไฟให้เร็วที่สุดเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของเคอเอ๋อแม่ลูกและหาทางช่วยเหลือ จากนั้นค่อยคิดหาวิธีย้อนกลับไปในภูมิภาคเบื้องล่าง เวลาผ่านไปสามปีแล้วแบบนี้ไม่ทราบจริงๆว่าภูมิภาคเบื้องล่างจะถูกปีศาจยึดครองหมดสิ้นแล้วหรือยัง ทั้งสหายสนิทและครอบครัวของเขายังอยู่ในภูมิภาคเบื้องล่าง ผู้เฒ่าหัวข้าคิดออกจากที่นี่ตอนนี้เลยรบกวนท่านช่วยชี้แนะข้าให้หลบเลี่ยงค่ายกลสังหารพวกนั้นด้วย ต้วนหลิงเทียนไม่รอให้ผู้เฒ่าหัวตอบคำอะไรเพียงห้วงคิดเดียวเขาก็วูบร่างออกจากเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทันทีคนมาปรากฏในความว่างเปล่าไร้สรรพสิ่งภายในระนาบเทียมที่ถูกปีศาจครึ่งเก้าเซียนอมตะทั้งสามสร้างขึ้นอีกครั้ง หลังจากผ่านไปสามปี ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็มาออกมาอยู่ในเวิ้งแห่งความว่างเปล่าอีกครั้ง ยังทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ปีศาจทั้งสามตนนั้นนับว่ามันซ่อนตัวและปกปิดความทะเยอทะยานเอาไว้ได้อย่างมิดชิดนัก แถมก่อนขึ้นสู่ระนาบเทวโลกมันยังสร้างกับดักที่สามารถฆ่ายอดฝีมือมนุษย์ได้มากขนาดนี้ไว้อีก หากสงครามระหว่างมนุษย์ปีศาจอุบัติขึ้นจริง การสูญเสียครั้งนี้นับว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆจริงๆคิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกหนักใจไม่น้อย หลังออกจากที่นี่ไปแจ้งข่าวที่นครแห่งบาปก่อนดีกว่าค่อยย้อนกลับไปลัทธิบูชาไฟ ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ตัดสินใจได้ ถึงแม้สิ่งที่เขาต้องการทำที่สุดตอนนี้ก็คือย้อนกลับไปลัทธิบูชาไฟเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของเคอเอ๋อแม่ลูกอจะได้หาทางพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามพอคิดว่าตอนนี้เผ่าพันธุ์ปีศาจได้รุกรานเข้ามาที่ภูมิภาคเบื้องล่างแล้วและไม่ทราบว่าพวกมันจะใช้เวลายึดครองภูมิภาคเบื้องล่างนานแค่ไหนกระทั่งจะบุกมาภูมิภาคเบื้องบนเมื่อไหร่ใจต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกหนักอึ้งนัก ถึงแม้ด้านนอกจะมีข่าวลือเรื่องเผ่าพันธุ์ปีศาจจากแดนเนรเทศอาจบุกเข้ามาในภูมิภาคเบื้องล่าง กระทั่งอีกไม่นานอาจจะบุกขึ้นมายังภูมิภาคเบื้องบน แต่อย่างไรก็ตามคนในภูมิภาคอเบื้องงบนสมควรปารมาตเพราไม่รู้สถานการณ์กระจ่างงอเพระอาย่างไรพวกมันก็ไม่อาจลงไปตรวจสอบทั้งไม่ค่อยแยแสภูมิภาคเบื้องล่างเป็นทุนแต่ตอนนี้เรื่องปีศาจรุกรานภูมิภาคเบื้องล่างได้รับการยืนยันแล้วและการยึดครองภูมิภาคเบื้องล่างสมควรเป็นแค่ก้าวแรกของพวกมันเท่านั้น เรื่องนี้ต้องทำให้ทุกคนในภูมิภาคเบื้องบนรู้ชัดและตอนนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดด้านนอกไม่พ้นต้องรู้แล้วแน่ๆว่าคนที่เข้ามาในนี้ตายตกหมดสิ้นแต่พวกมันคงไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นฝีมือของสามปีศาจครึ่งเก้าเซียนอมตะ ด้วยเหตุผลนี้ต้นหลิงเทียนจึงคิดย้อนกลับไปบอกข่าวสำคัญที่นครแห่งบาปก่อนที่จะกลับลัทธิบูชาไฟ ทุกคนในภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าสมควรได้รับทราบความจริงทั้งหมด ไปกันเถิด เสียงของผู้เฒ่าหัวพลันดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนและเริ่มชี้แนะหนทางให้ต้วนหลิงเทียนไปยังกำแพงมิติที่กั้นขวางระหว่างระนาบเทียมแห่งนี้กับภูมิภาคเบื้องบน ต้วนหลิงเทียนตอบรับคำผู้เฒ่าหัวก่อนจะเก็บเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอย่างดีแล้วค่อยเคลื่อนร่างไปตามคำชี้แนะของผู้เฒ่าหัว เมื่อสาม ปีที่แล้วในบรรดาคนที่ตายสมควรไม่ขาดเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนตัวตนที่ไร้กาจระดับนั้นไม่พ้นในแหวนพื้นที่ต้องมีสมบัติล้ำค่าทั้งทรัพยากรบ่มเพาะมากมายแน่น่าเสียดายที่แหวนพื้นที่พวกมันสมควรถูกพลังทำลายล้างจากค่ายกลนั่นป่นจนแหลกเป็นผงหมดของดีๆหายหมดไม่มีเหลือ คิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดถอนหายใจออกมาดั่งเฮือกไม่ได้ เมื่อแหวนพื้นที่ถูกทำลายแน่นอนว่าสิ่งของด้านในย่อมถูกทำลายเช่นกัน ภายใต้คำชี้แนะของผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนเหินร่างหลีกหลบตำแหน่งที่มีค่ายกลสังหารจัดตั้งเอาไว้จุดแล้วจุดเล่าได้อย่างหมดจดและในที่สุดก็มาถึงตำแหน่งกำแพงมิติที่นำไปสู่ภูมิภาคด้านบน หืม มาถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง พบว่าเมื่อเข้ามาใกล้ตำแหน่งกำแพงมิติมากเท่าไหร่เขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นโลหิตแห้งกรังในพื้นที่รอบๆและดูจากสะเก็ดโลหิตแห้งกรังเหล่านี้ต้วนหลิงเทียนก็ระบุได้ทันทีว่าเรื่องราวสมควรเกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน ดูเหมือนหลังยอดฝีมือมากมายตายตกจะมีคนเข้ามาตรวจสอบสถานการณ์จริงๆแต่สุดท้ายผู้ที่เข้ามาน่ากลัวว่าจะก้าวตายหนึ่งรอด คิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดทอดถอนใจออกมาไม่ได้หวังว่าคนที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องราวจะมีแค่ไม่กี่คนไม่งั้นดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าคงได้สูญเสียยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนหรือเหนือกว่านั้นกันหมด ต้วนหลิงเทียนย่อมตระหนักถึงเรื่องนี้ชัดเจน เพราะคนที่จะสามารถฉีกเปิดกำแพงมิติเข้ามาตรวจสอบเรื่องราวในระนาบเทียมแห่งนี้ได้สมควรเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนหรือเหนือกว่านั้น และสะเก็ดเลือดแห้งกรังที่กระจายอยู่รอบบริเวณแถวนี้ไม่พ้นต้องเป็นเลือดที่หลั่งออกจากตัวตนเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนขึ้นไปที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องราวแน่ ทว่าต้วนหลิงเทียนไม่รู้เลย ว่าถึงแม้จะมีคนเข้ามาตรวจสอบเรื่องราวภายในนี้จริงทว่ามีเพียงแค่สองคนเท่านั้นอีกทั้งสองคนนี้ยังสามารถรอดชีวิตกลับไปแจ้งถึงอันตรายได้ทำให้ไม่มีใครตกตายอย่างที่คิด หากรู้ต้วนหลิงเทียนคงไม่ต้องถอนหายใจแบบนั้น ขวับ ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อใดหากแต่ในมือขวาต้วนหลิงเทียนปรากฏกระบี่เล่มหนึ่งเป็นกระบี่พันอาคมเซียนที่ได้รับจากคนของพันธมิตรขวานปฐพีตอนที่เขามาถึงนครแห่งบาปวันแรก พัง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงแข็งก่อนที่พลังเซียนสุริยันทั่วร่างจะโคจรไหลเชี่ยวดั่งน้ำหลากถ่ายทอดลงสู่กระบี่พันอาคมเซียน สู้มม กระบี่พันอาคมเซียนพุ่งทะยานออกมาด้วยเคล็ดพลังจากยอดใจกระบี่ขอบเขตที่สามกระบี่อยู่ที่ใจก่อนที่จะพุ่งทะลวงความว่างเปล่าเบื้องหน้าอย่างรุนแรง ทันใดนั้นเอง เฉีย เสียงปริแตกดังขึ้นแผ่วเบาความว่างเปล่าเบื้องหน้าพลันปรากฏรอยแยกมืดดำหากแต่ขนาดของมันเล็กนักเป็นเพียงรอยฉีกยาวราวๆหนึ่งฉือเท่านั้น ตอนนี้พลังฝึกปรือของข้าบรรลุถึงเซียนสวรรค์หกเปลี่ยนแล้วพลังเซียนสุริยันในร่างทำให้ข้าแข็งแกร่งเหนือกว่าเซียนสวรรค์หกเปลี่ยนทั่วไปหากแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ไร้กาจเท่าเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนที่แท้จริงพลังยังด้อยกว่าเล็กน้อย ต้วนหลิงเทียนสามารถตระหนักเรื่องนี้ได้ทันที และเรื่องนี้ก็ยืนยันสิ่งที่ผู้เฒ่าหัวเคยกล่าวบอกเขาเอาไว้ พลังเซียนสุริยันที่อยู่ในร่างของเขายิ่งระดับพลังของเขาสูงขึ้นมากเท่าไหร่พลังอำนาจที่เหนือกว่าของมันเทียบอัตราส่วนความได้เปรียบกับเมื่อก่อนแล้วก็ดูจะได้ลงมากขึ้นเท่านั้น และในอนาคตหากเขาข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จ ถึงแม้พลังในร่างของเขาจะเป็นพลังสุริยันที่แท้จริงแต่ก็ไม่ได้มีพลังอำนาจสะกดข่มผู้อื่นมากมายอีกต่อไป ถึงตอนนั้นก็แค่พลังในร่างของเขามีคุณสมบัติของดวงตะวันบางประการเท่านั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้หากไม่ใช้กระบี่นิวสวรรค์หรือปฐมเวทกลืนกินก็คงยากจะฉีกเปิดช่องว่างได้กว้างมากพออาศัยพลังบ่มเพาะอย่างเดียวข้าฉีกเปิดมิติกลับไปภูมิภาคเบื้องบนไม่ได้ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ ปฐมเวทกลืนกิน และพร้อมกันกับที่คิดจบพลังเซียนสุริยันในร่างก็ประตูออกมาสำแดงปฐมเวทกลืนกินทันที ทันใดนั้นวังวนพลังดูดรั้งพลันอุบัติขั้นรอบกายต้วนหลิงเทียนมันดูดกลืนพลังวิญญาณฟ้าดินโดยรอบอย่างตะกละตะกรามประหนึ่งเป็นหลุมอันไร้ก้นบึ้งก็ไม่ปาน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่หลุมไร้ก้นบึ้งจริงๆเพราะเพียงเวลาไม่นานพลังเซียนสุริยันในร่างต้วนหลิงเทียนก็เพิ่มพูนขึ้นถึงขีดสุดแล้ว พัง กล่าวออกเสียงแข็งอีกครั้งกระบี่พันอาคมเซียนที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังอำนาจเหนือกว่าเมื่อครู่หลายขุมก็พุ่งทะยานออกไปด้วยความฉับไว